100คนคิด10คนทำ1คนสำเร็จครับ คุณล่ะ อยากเป็น1ใน100ที่สำเร็จหรือเปล่า นะครับเขาบอกว่าคนเรามีสิทธิ์คิด มีสิทธิ์ฝันครับ ผมไม่ได้คิดได้ฝัน มันทำให้เกิดความหวังครับ เกิดกำลังใจเกิดความพยายามที่อยากจะทำให้ความคิดความฝันเป็นจริง คุณว่าจริงไหมครับ นะครับ เพราะว่า ความคิดเล็กหรือคิดใหญ่ หรือฝันเล็กฝันใหญ่มันไม่เสียตังค์ครับ คนเราคิดคนเราฝันได้จริงไหมครับ ฉะนั้นการคิดการฝัน มันทำได้ครับ แต่จะดีกว่าไหม ถ้าคิดแล้วฝันแล้วลงมือทำครับ เขาบอก 90% ของคนที่คิดที่ฝัน แล้วไม่ลงมือทำครับ มันก็เลยไม่เกิดผลลัพธ์ ไม่เกิดความสำเร็จ ขณะที่ 10% ครับก็คือคนที่ได้ลงมือทำครับ เขาลงมือทำแม้ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันจะสำเร็จหรือไม่ก็ตาม แต่อย่างน้อยเขาได้ลงมือทำครับ แม้ว่าจะเป็นการทำที่เกิดจากการกล้ากลัว แต่เขาลงมือทำไปแล้ว มันสำเร็จกว่าครึ่งแล้วคุณว่าจริงไหมครับ การที่ได้ลงมือทำการที่ได้เริ่มทำ ดีกว่าไม่ได้ทำอะไรเลยคุณว่าจริงไหมครับ อย่างน้อยการลงมือทำแล้วเขาจะไม่ต้องเสียดายในอนาคตว่าเฮ้ย ถ้าฉันลงมือทำแล้วฉันจะไปได้เป็นอย่างนั้นฉันจะเป็นอย่างนี้ พอเขาลงมือทำแล้วครับเหมือนกับผมที่ผมลงมือทำครับ ผมไม่เสียใจที่ผมได้ลงมือทำแม้จะเกิดความผิดพลาดผิดหวังความล้มเหลว แต่เราได้เริ่มแล้วครับ ทุกอย่างมีก้าวแรกเสมอครับเมื่อเราเริ่มลงมือทำแล้ว เขาบอกว่าทำ 10,000 ชั่วโมงครับ การทำ10,000 ชั่วโมงมันจะทำเป็นเรื่องปกติ แต่เดี๋ยวนี้บางอย่างบอกว่าทำแค่100 ชั่วโมง คุณก็สามารถทำเป็นเรื่องปกติได้เพราะโลกมันเปลี่ยนแปลงไปแล้วครับ เทคโนโลยีมันเปลี่ยนไปแล้ว นะครับความสำเร็จมันอยู่ไม่ไกลครับขึ้นอยู่กับคุณเลือกที่จะลงมือทำหรือเปล่า คุณอยากเป็น1ใน100ไหมครับหรืออยากเป็น1ใน10ผมเองเป็นอยากเป็น1ใน100ที่สำเร็จครับ และผมได้เริ่มลงมือทำแล้ว ที่10ครับ มายกตัวอย่างของ บุคคลท่านหนึ่งนะครับ ซึ่งเชื่อว่าหลายท่านคงรู้จักนะครับ เพราะว่าเราก็เองก็เห็นค่าตาเกือบทุกวัน นะครับ เขามีชื่อว่าผู้พันเซนเดอร์ครับ เขาเป็นชายที่ล้มเหลวมากกว่า 1,009 ครั้งครับ ขอย้ำนะครับ 1,009 ครั้ง เขาล้มเหลวในการใช้ชีวิตครับ วันหนึ่งที่เขารู้สึกว่าเขามีคุณค่าเขาได้ขายทำสูตร ไก่ทอด KFC อย่างที่เรารู้จักกันนะครับ มาแล้วก็เดินทางครับไปขายสูตรถึง 1,009 ครั้งครับ แล้วก็ล้มเหลวไม่มีใครสนใจ ที่จะซื้อสูทของเขา แต่ในครั้งที่ 1,010 ครับ ที่รัฐเคนตักกี้ประเทศสหรัฐอเมริกา เขาทำสำเร็จครับ เขาขายสูทได้ เห็นไหมครับ ทุกอย่างต้องใช้ความพยายาม ความอดทน มันถึงสำเร็จครับ ไม่มีใครสำเร็จตั้งแต่ครั้งแรกจริงไหมครับ ผมเชื่อว่าความพยายามของทนของคนมีครับ แต่มันจะมีมากพอไหม กับการที่จะรอคอยความสำเร็จครับ ช่วงความสำเร็จเกิดขึ้นได้จากการลงมือทำครับ คุณได้ทำคุณสำเร็จแล้วครึ่งหนึ่ง จริงไหมครับ ผมบาสคิดทำสำเร็จครับผม อยากให้คนสำเร็จด้วยกันครับผม วันนี้สวัสดีครับ ขอบคุณครับ